บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกอย่างที่ผมบอกนะครับมีขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขก ตรงนี้ที่เป็นผนัง loft ตรงนี้นะครับเราใช้เป็นผนังไฟเบอร์ซีเมนต์ด้วยความหนาของผนังเนี่ยเราเลือกที่ความหนามากที่สุดที่จะทำผนังนะครับแล้วก็พื้นทั้งหมดเลยแล้วก็ปูด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ผนังของเราอ่ะมาฟังใกล้ๆครับตรงนี้ ทุบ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 ตรงกลางเนี่ยเราใส่ฉนวนกันความร้อนขนาด ห้าสิบ มิลนะฮะฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะอยู่ระหว่างผนังข้างผนังข้างใน ซึ่งความหนาเขาเนี่ยคือ ห้าสิบ มิล ห้าสิบ มิลตรงนี้จะทำให้ห้องนี้เย็นแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้นะครับอยู่กับรายการ Def House บ้านสำเร็จรูปบ้านน็อคดาวน์จัดส่งทั่วไทยสไตล์ยุโรปเลยหลังนี้ ต้องบอกนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับผมเคยถ่ายตั้งแต่ต้นเลยนะครับถ่ายตั้งแต่ตอนที่ผลิตอยู่ที่โรงงานของเรานะเราสร้างที่โรงงานของเรานะครับเราควบคุมคุณภาพควบคุมมาตรฐานนะครับจากที่โรงงานของเราเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเราก็พาไปดูภายในรอบๆเลยนะครับตอนนั้นต้องบอกว่ายังเป็นแค่โครงสร้างอยู่เลยแล้วก็ภายในนะฮะเราก็ทำการบุฉนวนบุอะไรนะครับนะตอนนั้นเนาะแล้วก็จะเป็นโครงเหล็กตอนนี้เนี่ยทำการสร้างนะครับแล้วก็ยกมาติดตั้งเนี่ยที่บ้านของลูกค้าที่หน้างานของลูกค้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับด้านขวามือของผมตรงนู้นเลยนะฮะเป็นแม่น้ำท่าจีนหรือที่เรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีนะตรงนี้นะครับเป็นบ้าน สำเร็จรูปนะครับที่ยกมาติดตั้งในที่ดินที่ติดแม่น้ำเลยนะแล้วคุณลูกค้ายังบอกอีกว่าด้านในตรงนู้นนะเขาอยากจะวางอีกสักหลังหนึ่งด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของหลังนี้นะครับเป็นในส่วนที่ พื้นที่ที่ใกล้กับประตูทางเข้านะครับของคุณลูกค้าของเรานะจะอยู่ตรงนี้เลยติดถนนเลยนะครับต้องบอกว่าหน้าติดถนนหลักหลังติดน้ำนี่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวนี้คนนิยมนะครับมาอยู่บ้านตามต่างจังหวัดกันเยอะนะครับขอแค่มีน้ำมีไฟมีเน็ตอยู่ได้แล้วนะครับและบ้านพวกนี้นะครับสร้างไวแล้วก็แข็งแรงด้วยนะ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกอย่างที่ผมบอกนะครับมีขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกโอ้โหแบบใหญ่จริงๆแล้วก็สามารถอยู่ได้จริงด้วยนะครับตรงนี้ประกอบด้วยนะครับนอร์ดิกคู่นะครับซ้ายขวานะครับมีอยู่สองฝั่งแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นโมเดิร์นนะครับเราเอามา mix and match กันนะครับตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าหลังนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากหนึ่งเลยเนี่ยราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ถ้าเทียบต่อตารางเมตรและต้องบอกว่าหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างมากกว่าหลังอื่นด้วยนะครับและด้านบนนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือด้านบนเนี่ยเราใช้เป็นหลังคา single roof นะครับด้านถ้ามองจากตรงนี้คุณจะเห็นนะครับมองจากตรงนี้คุณจะเห็นเป็นหลังคา single roof ซึ่งหลังคา single roof เนี่ยมันเป็นหลังคาสไตล์ยุโรปนะครับเป็นแผ่นคล้ายๆกับแผ่นหลังคาโมเนียนะแต่ด้วยเฉดสีด้วยอะไรเดี๋ยวนี้มันโหพัฒนากันไปไกล นะครับหรือบางคนเรียกว่าหลังคาแผ่นยางมะตอยก็คือหลังคาเดียวกัน หลังคานี้มีราคาสูงกว่าหลังคาปกติ ที่สำคัญก็คือกันร้อนได้ดีมาก แล้วก็ไม่เสียงดังเวลาฝนตกด้วยนะครับ หลังคา shingle roof ตรงนี้นะครับ ให้ความเป็น modern สุดๆเลย ทีนี้ในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของโครงสร้างทั้งหมดเลยเนี่ย เราใช้โครงสร้างเป็นเหล็กกล่อง galvanize นะครับ ซึ่ง galvanize เนี่ยจะกันสนิมนะครับ เป็นเหล็กที่ชุบ galvanize มาแล้ว ทั้งหมดเลยเป็น galvanize หมดเลยนะฮะและต่อมาคุณผู้ชมในส่วนของผนังต่างๆเลยนะฮะ ตรงนี้ที่เป็นผนัง loft ตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นผนังไฟเบอร์ซีเมนต์ด้วยความหนาของผนังเนี่ยเราเลือกที่ความหนามากที่สุดที่จะทำผนังนะครับ แล้วก็พื้นทั้งหมดเลย แล้วก็ปูด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีความหนามากกว่า สิบหก มิลขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นใหญ่หนามากๆเลย โครงสร้างด้านล่างนะครับ เราทำการยกตัวขึ้นมาจากพื้นคอนกรีตตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบ เซน ตรงนี้เนี่ยเราปิดแผ่นหลอกไว้นะครับ ซึ่งพื้นจริงๆของเราคืออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้บอกให้เลยว่ามีการยกระดับขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการเป็นสนิมของโครงสร้างด้วยนะครับ ในส่วนนี้เราดูแลเป็นอย่างดีเลยนะฮะ และต่อมาคุณผู้ชมได้อธิบายเกี่ยวกับผนังไปแล้วนะครับ และยังมีผนังตกแต่งเช่นผนังซ้อร่องเนี่ยครับสังเกตได้เลยที่เป็นออกเป็นสี white oak หรือสีไม้สักทองตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับเป็นผนังซ้อร่องสำเร็จรูปที่เราซื้อมาจากอ่าโมเดิร์นเทรดเลยนะครับ ซึ่งเซาะร่องมาจากโรงงาน ซึ่งในแต่ละร่องของเขาเนี่ยให้ร่องที่ชัดเจนแล้วก็ไม่เบี้ยวด้วยนะฮะทางขึ้นตรงนี้นะครับเป็นแผ่นไม้สำเร็จรูปนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นไม้เทียมเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะ ตรงนี้เราเอามาทาสีใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้เข้ากันทั้งหลังเลย สีที่ใช้ก็ต้องบอกว่าเป็นสีสูตรอย่างดีเลยนะครับกันแดดกันฝนอย่างดี แล้วก็เวลาทาออกมาเนี่ยมันไม่กระดำกระด่าง ถ้าคุณรู้จักสีไฟเบอร์ซีเมนต์ดีนะ สีที่ทาออกมามันจะกระดำกระด่าง แต่ตรงนี้มันจะเนียนเลยไม่กระดำกระด่าง ทางขึ้นตรงนี้เราทำเป็น สอง รูปแบบนะครับ ตรงนี้เจ้าของบ้านเพิ่มนะครับค่าใช้จ่ายมาก็คือทำเป็นลาน slope เพื่อที่จะเข็น wheelchair ขึ้นมาได้นะ ตรงนี้เราเอา slope สามารถขึ้นได้โดยที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ชันจนเกินไป และไม่ได้ยื่นออกไปจนมากเกินไป ตรงนี้เป็นบันได สาม ขั้นนะครับ ต้องบอกว่าบันไดต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของผมอธิบายไปแล้ว บันได สาม ขั้นขึ้นมาตรงนี้สบายเลยนะฮะ และต่อมาตรงนี้เป็นทางเข้า ทางเข้าตรงนี้เป็นทางเข้าหลักจะเป็นโถงของตัวบ้านเลย ข้างในเป็นยังไง ตามผมเข้ามาดูครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ด้านในแล้ว ตรงนี้เป็นโถงกลางของตัวบ้านนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ สามารถใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่ใช้สอยได้เลย ไม่ได้กว้างจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้สี่ที่นั่งนะครับสี่ที่นั่งตรงนี้นะครับ ชิลๆสบายๆเลย หรือถ้าใครบอกว่าหลังนี้นะครับอยากจะมีเคาน์เตอร์ครัวแบบเป็นสไตล์มินิมอลนะก็สามารถเลือกจุดวางได้เลยนะครับ เป็นในโซนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับนอร์ดิกนะครับจะมีทั้งหมด สอง โซนใช่ไหมฮะนอร์ดิกตรงนี้เนี่ยฝ้าเพดานเขาจะสูงกว่านี้เยอะ ตรงเนี้ยฝ้าเพดานจะ drop ลงมาต่ำนิดนึงเนื่องจากหลังคา slope เข้ามาหาสู่ตรงกลางนะ ตรงนี้มันก็จะเลยดูเหมือนกับว่าไม่โปร่งจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะ เพราะว่าห้องมันไม่ได้กว้าง ทีนี้ต่อมานะฮะ ผมจะบอกให้ว่าผมจะพาไปดู Master Bedroom ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ Master Bedroom ตรงนี้นะครับ เราจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ด้านในนะครับ ถ้าเดินเข้ามาแล้วนะฮะ ด้านในตรงนี้เรามี space ในการวางที่นอนนะนะครับ หรือวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถวางตู้เสื้อผ้า ในมุมตรงนี้ได้อีกนะฮะตู้เสื้อผ้าจะอยู่มุมนี้เลยนะครับบางคนบอกว่าฉันไม่อยากหันทิศหัวนอนไปทางทิศตะวันตก สมมุติว่าด้านนี้เป็นทิศตะวันตก สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเอาหัวนอนไปทางทิศนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วางไปตรงนี้เช่นเดียวกันได้เหมือนกัน และตรงนี้แอร์ก็เป่าลงมาพอดีเลย ระดับแอร์ตรงนี้นะครับ ต้องบอกให้เลยว่าเราติดตั้งนะครับด้วยโครงสร้างเหล็กที่แข็งแรง แล้วก็ความสูงของแอร์เนี่ยเป็นความสูงที่กำลังพอดีเลยนะครับ พอเดินเข้ามาในจุดนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า space ตรงนี้ไม่ได้แคบเลยนะครับ ห้องนี่กว้างใหญ่กว่าห้องนอนเล็กของทาวน์โฮมบางโครงการอีกนะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมด้านบนคุณผู้ชมมองได้เลยฝ้าเราเนี่ยจะเป็นจั่วนะครับ จะเป็นจั่วขึ้นไป ด้านบนสุดนะครับ จะมีความสูงตั้งแต่พื้นจนถึงบนสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบเซนเลย สูงมากๆเลยคุณผู้ชมนะฮะสูงมากๆมันเลยดูมันเลยดูไม่อึดอัดดูโปร่งดูโล่งมากๆเลยนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นทางเข้ามาใช่ไหมฮะและตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ เดินเข้ามาเปิดไปเลยครับ เมื่อผมเดินเข้ามาแล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้ากับกระจกนะ ซึ่งด้านในตรงนี้มี space ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตามผมเข้ามาครับ เมื่อเดินเข้ามาอีกหน่อยคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นในส่วนของชักโครกเป็นสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็จะมีสายชำระ มีแกนทิชชู่ให้นะครับ ในส่วนนี้ต้องบอกว่ามี space เหลือๆเลย ผมสามารถเข้าไปยืนได้เลย และเวลาผมใช้งานสมมุติว่าผมนั่งนะครับ ตรงนี้นั่งได้สบายเลยนะครับ ไม่อึดอัดเลย ในส่วนของด้านในตรงนี้นะครับ เรายังมีในโซนของอาบน้ำนะครับ ซึ่งพื้นของโซนอาบน้ำจะ drop ลงไปคุณผู้ชม จะ drop ต่ำกว่า ดังนั้นเนี่ยเราแยกโซนเปียกแห้งนะครับ ตรงนี้สามารถกั้นกระจก tempered glass หรือคุณจะเอาผ้าม่านมาใส่ก็ได้นะครับ แยกโซนไปเลย ตรงนี้สามารถติดน้ำอุ่นได้นะครับ แล้วก็มี floor drain ระบายน้ำลงพื้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ด้านบนตรงนี้เรามีหน้าต่างระบายอากาศ พร้อมพัดลมดูดอากาศให้อีก เข้ามาในนี้บอกให้เลยว่าห้องน้ำนี่แบบฝ้าเพดานได้สูงมากๆเลยคุณผู้ชม โอ้โห มันดูไม่อึดอัดแล้วมันก็โปร่งมากๆเลยนะครับสำหรับห้องนี้นะฮะ พอมามองอีกด้านหนึ่งนะครับ ห้องน้ำอันนี้นะครับ ต้องบอกให้เลยว่า space เขาเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยผมเดินสามารถเดินชิลๆได้เลยเห็นไหมอ่างล้างหน้าชักโครกสุขภัณฑ์ต่างๆ พัดลมดูดอากาศ หน้าต่างระบายอากาศตรงนี้ space นี่มากสุดๆเลยสำหรับห้องน้ำในตัว Master Bedroom หลังนี้นะครับ พอผมเดินมาอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมเรามาอยู่ที่ห้องโถงอีกห้องหนึ่งแล้วก็สามารถเดินไปที่ห้องนอนเล็กข้างหลังผมตรงนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวแต่พื้นที่ของห้องนอนมีขนาดเท่ากับห้องนอนใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ master ก็จริงแต่สามารถวางเตียงห้าฟุตก็ได้ในโซนนี้ สามารถวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้อีกนะครับ และในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมมีแอร์ปรับอากาศให้ด้วยนะครับ ตรงนี้โอ้โห ติดแอร์ได้สบายๆเลยนะครับมาดูกันมุมนี้นะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นหน้าต่างบานตายนะครับเราออกแบบให้เป็นสไตล์นอร์ดิกสังเกตนะมีฉากนะครับมีเหลี่ยมขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้ตรงนี้สามารถติดผ้าม่านได้เลยนะครับเป็นม่านแขวนก็ได้เป็นม่านม้วนก็ได้นะครับตรงนี้ติดได้สบายๆเลยและในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมอีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นในส่วนของติดแอร์นะครับการติดแอร์เนี่ยผมแนะนำว่าโซนมุมนี้กำลังดีและท่อแอร์อะไรต่างๆเนี่ยมัน mix and match กันมากๆเลยนะครับแล้วก็ดูกลมกลืนกับในส่วนของโครงสร้างมากๆเลยนะในส่วนของโครงสร้างอะไรเนี่ยก็พูดแล้วนะครับโครงสร้างตรงนี้นะครับเราใช้เป็นผนังไฟเบอร์ซีเมนต์ทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเราทำการเก็บงานด้วยไม้มอบนะครับตรงนี้คุณจะไม่เห็นรอยต่อจะไม่เห็นรอยแตกร้าวในระยะยาวเพราะว่าบ้านที่ใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์ตรงนี้นะครับระยะยาวเนี่ยปัญหาก็คือจะเกิดรอยแตกร้าวระหว่างแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมันให้ตัวมันจะต่างจากพวกอิฐอิฐเนี่ยพอเราฉาบมันก็จะไม่ร้าวแล้วแต่ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยเหมือนเอามาชนกันตอนที่ชนกันเนี่ยมันจะเกิดร่องร้าวแต่เราใช้ไม้มอบตรงนี้นะครับในการเก็บงานให้ทั้งหมดเลยจะมีไม้มอบทุกๆจุดเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีไม้มอบด้วยนะครับหลายๆจุดเลยตรงนี้เนี่ยคุณจะไม่เห็นผนังแตกร้าวนะครับแต่คุณจะได้อารมณ์ของไม้มอบขึ้นมานะครับมันก็จะดูเป็นสัดเป็นส่วนดูเป็นเส้นนะครับตัดกับขอบพวกบัวฝ้าอะไรประมาณนี้ครับเรามีให้หมดเลยสังเกตนะบัวฝ้าเรามีให้รอบเลยเห็นไหมฮะนี่ข้างบนที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยคือการเก็บงานของเรานะเราพยายามเก็บเรื่องรอยแตกร้าวให้ได้ดีที่สุดเพื่อที่จะระยะยาวตรงนี้เนี่ยอยู่ได้เป็นสิบสิบปีก็จะไม่แตกร้าวนะครับ
Okay.
ผนังของเราอ่ะมาฟังใกล้ๆครับตรงนี้ ทุบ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  ทำไมมันแน่นรู้ไหมเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเราใส่ฉนวนกันความร้อนขนาดห้าสิบมิลนะฮะฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะอยู่ระหว่างผนังข้างนอกกับผนังข้างใน จะขั้นกลางนะครับซึ่งความหนาเขาเนี่ยคือห้าสิบมิลห้าสิบมิลตรงนี้จะทำให้ห้องนี้เย็นแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับผนังตรงนี้ไม่ร้อนเลยไม่มีความร้อนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผนังทุกฝั่งเลยดีกว่าไม่ร้อนเลยตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะครับทั้งหมดนี้เลยไม่ร้อนเลยต่อให้แดดลงไงก็ไม่ร้อนแต่กระจกร้อนมากเนี่ยร้อนมากนะครับตรงนี้เราบอกให้เลยว่าเราใส่ฉนวนกันความร้อนในส่วนของกระจกถ้าคุณกลัวมันร้อนคุณก็ติดผ้าม่านหรือก็ติดฟิล์มก็ช่วยได้นะครับในส่วนต่อมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราไม่ได้ใส่ฉนวนกันความร้อนเฉพาะผนังนะครับเราใส่บนฝ้าเพดานทั้งหมดเลยสังเกตนะฝ้าเราก็โป่งก็สูงด้านบนเนี่ยเรากุฉนวนทั้งหมดเลยนะครับทั้งผนังและฝ้าผนังก็คือกุทุกด้านด้านนี้ก็กุ กุหมดเลยทั้งห้องทุกห้องทุกโซนมีฉนวนหมดเลยรอบๆรวมถึงด้านบนก็จะมีฉนวนกันความร้อนให้หมดเลยนะครับและในโซนอีกโซนหนึ่งนะครับจะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกและสามารถใช้กับห้องนอนเล็กได้นะครับก็คือห้องน้ำอันนี้เลยนะห้องน้ำตรงนี้นะครับเราเปิดประตูเข้าไปนะครับต้องบอกว่า ปึ๊บเสร็จมีขนาดพื้นที่ space นะครับ พอๆกับห้องน้ำ master bedroom เลย เรามีโซนเปียกแห้งให้เหมือนเดิมคุณผู้ชม มีโซนเปียกแห้งให้ เครื่องทำน้ำอุ่นลูกค้าสามารถซื้อมาติดตั้งได้นะครับ เราจ้ำจุดติดน้ำอุ่นให้ด้วยนะนะครับก๊อกทุกอย่างนี่ฝังผนังหมดคุณผู้ชมมาดูนี่ ออกจากผนังมาหมดเลยนะครับ ท่อเทอต่างๆ เราฝังผนังหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับมันเป็นการเก็บงานนะครับ ให้เหมือนสไตล์แบบอารมณ์คุณซื้อบ้านเดี่ยวเลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะ ในส่วนของกระเบื้องผนังเราปูให้เต็มเลย คุณสังเกตได้เลยด้านบนด้านบนเนี่ยเราปูให้จบยันฝ้าเลยนะครับ ดูแลให้เป็นอย่างดีเลย พื้นที่โซนเปียกแห้งตรงนี้ก็ drop step ลงมานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยไปเลอะในส่วนของโซนแห้งนะครับ ก็คือที่ชักโครกตรงนี้แหละน้ำจะไม่เลอะ คุณสามารถนั่งนะครับ ขับถ่ายได้อย่างสบายใจพื้นนะครับมันมันไม่เปียกแล้วเท้าคุณก็จะไม่เย็นด้วยนะครับ ก็ให้ feeling ที่ดีนะครับในการแยกโซนเปียกแห้งนะ ดูไม่อึดอัดนะครับสำหรับห้องน้ำห้องนี้เล็กกว่า Master Bedroom ก็จริงแต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แขกๆนะครับต้องบอกว่าแขกไปแขกมาไม่อายเขาแน่นอนนะครับ แล้วก็บ้านนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ modern จริง ห้องน้ำนี่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ ส่วนของโซนสุดท้ายคุณผู้ชม เราสามารถเดินออกไปด้านหลังได้นะครับ ตรงนี้เปิดประตูออกไปด้านหลังได้นะ แอบบอกก่อนประตูที่เป็นสีแบบนี้ที่จริงมันเป็นสีขาว ทุกบานเลยนะ เป็นสีขาว ที่คุณเห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยทุกบานคือสีขาวหมดต้องลืมบอก เนี่ยจริงๆอ่ะสีเนี้ยท่านเจ้าของบ้านเขา request มาปกติเราให้สีขาวนะ แต่ห้องน้ำเราให้อันนี้นี่ห้องน้ำเราให้แบบนี้สีนี้มันจะดูแบบมินิมอลนะอ่าคุณก็จินตนาการเอานิดนึงนะ ประตูอันอื่นสีขาวหมด ประตูนี้เป็นสี white oak นะครับ เราเนี่ยพยายามไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ สไตล์ของสอแสงทองคือเรียบหรูดูดีนะ เปิดประตูออกมาคุณผู้ชมตรงนี้มีบันไดลงไปให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของหลังบ้านอ่ะผมก็จะค่อยๆลงมา ตรงนี้คุณสามารถทำการประกอบอาหารหรืออะไรก็ได้ที่อยู่หลังบ้านของคุณนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเข้าไมโครเวฟนะครับ กระทะไฟฟ้าก็จบแล้วประกอบอาหารในบ้านได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเป็นโซนที่สามารถตั้งเคาน์เตอร์ครัวแบบเล็กๆได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านสไตล์นอร์ดิกหลังนี้นะครับ เรามาถ่ายถึงจังหวัดสุพรรณบุรีนะ วันนี้นะครับผมมาตรวจ defect ให้กับพี่เจ้าของบ้านนะครับ อะไรที่ไม่เรียบร้อยนะครับ เราทำการถ่ายรูป แล้วก็ส่ง defect ให้ท่านเจ้าของบ้านได้ดูนะ แล้วก็ส่งให้ช่างแก้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตรวจ defect เสร็จแล้ว เราก็จะให้ท่านเจ้าของบ้านมาตรวจอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพของบริษัทเนี่ยเราดูแลให้ก่อน และจากนั้นเนี่ยท่านเจ้าของบ้านต้องมาตรวจอีกนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนที่จะส่งมอบงานกันนะครับ หลังนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยประมาณ หกสิบ วันนะครับ เนื่องจากรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งจองล่วงหน้านะครับ แล้วก็ให้เราลงมือเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดอะไรแล้วก็สามารถจัดส่งได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า วันเราก็เสร็จแล้ว แต่ด้วยที่ว่าระยะเวลาเนี่ยหลังนี้ไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ เนื่องจากหลายองค์ประกอบนะครับ เนื่องจากพื้นที่นะครับที่จะต้องเทคอนกรีตสำหรับเอาไว้วางบ้านน็อกดาวน์อีกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีระยะเวลาที่มีการเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ ในส่วนนี้คุณลูกค้า ถ้าเอาหลังเล็กกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่น้อยกว่านี้นะครับ เราสร้างจริงเนี่ย ยี่สิบ วันก็เสร็จแล้วก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่และกัน ขึ้นอยู่กับระบบโครงสร้าง แล้วก็รูปแบบแล้วก็สไตล์นะครับ หลังนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าด้านบนเนี่ยเป็นหลังคา single roof อย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ แล้วก็ให้ความทันสมัยแล้วก็มีคุณภาพของตัวเขาเองด้วยนะ ในส่วนนี้หลังคา single roof ก็จะใช้ระยะเวลาในการมุงแผ่นนานกว่าหลังคาอย่างอื่นด้วยนะครับฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหลังนี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปได้เยอะๆเลย หรือถ้าใครต้องการแบบนะครับ มาขอเราเราให้ฟรีเลย เราสามารถส่งแบบให้คุณได้ผ่านทางช่องทางไลน์ คุณสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์จะอยู่ด้านล่างใต้คลิป หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม แปด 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 Def House นะครับ บ้านน็อคดาวน์ บ้านสำเร็จรูป ส่งทั่วไทยนะครับ มาตรฐานของส.แสงทองการช่างของเรานี่เองเนาะอ่ะโอเคสำหรับบ้านนี้ต้องขอตัวไปก่อนและพบกันใหม่ในหลังต่อๆไปตอนนี้ลูกค้าสนใจค่อนข้างมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถรีบมาสอบถาม แล้วก็สามารถนัดดูบ้านตัวอย่างได้ที่ศาลายานะครับศาลายามมหิดลศาลายา ถ้าใครมาดูบ้านตัวอย่างนัดล่วงหน้า หนึ่ง วัน มาดูบ้านตัวอย่างจริงๆได้เลย เรามีบ้านตัวอย่างโชว์ด้วย ติดต่อกันเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูโรงงานที่เราผลิตมาที่โรงงานเลยก็ได้เพื่อความสบายใจนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ